านคุณปิ่น เก็จมณีไม่ปิดกั้นเจ้านายต้อนรับสะใภ้คนใหม่ค่ะว่าด้วยเรื่องความสัมพันธ์สามีภรรยาการแยกเตียงกันนอนตั้งแต่ของบางคู่เป็นหนทางยืดชีวิตสมรสให้มั่นคงยิ่งขึ้นละค่ะเปรียบเสมือนการเป็นระยะห่างเพื่อมีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นแยกกันนอนไม่ได้เป็นเรื่องความสัมพันธ์ที่ลดลงแต่ตรงกันข้ามค่ะหลายคู่ทำให้ต่างฝ่ายเข้าใจกันมากขึ้นที่ยอมเปิดเผยถึงเรื่องการแยกกันนอนแต่ทุกวันนี้ยังคงรักกันยืดยาวไปฟังเหตุผลข้อดีของทั้งคู่นะคะคู่สามีภรรยาสุดแฮปปี้อย่างเจเจตรินและภรรยาที่เผยความจริงในชีวิตคู่แบบไม่มีอะไรปิดกั้นเมื่อมีรายการหนึ่งเคยไปถ่ายทำที่บ้านซึ่งบ้านเองเนี่ยก็มีห้องนอน5ห้องค่ะแต่ละห้องอยู่กันคนละชายคา3ห้องนอนเป็นของลูกชายทั้ง3ห้องก็มีเจ้านายเจ้าขุนและเจ้าสมุทรซึ่งอีก2ห้องถามว่าห้องใครแน่นอนก็คือห้องของเจและปิ่นค่ะทั้งคู่เผยว่ามานอนด้วยกันเป็นบางวันทุกวันนี้จะแยกกันนอนกันทั้งนี้ฝ่ายชายให้เหตุผลว่าบ้านเราเนี่ยให้เกียรติความเป็นส่วนตัวของแต่ละคนปิ่นก็ควรมีห้องตัวเองไว้เก็บเสื้อผ้าไว้ดูซีรีส์ซึ่งผมไม่ดูด้วยก็ตามสบายเขาบางคนจะบอกว่าทำไมแยกกันนอนเตียงหักอะไรไม่ใช่ผมถือว่าถ้าเราจะรักจะอยู่ด้วยกันแบบมีความสุขควรมีสเปซเป็นของแต่ละคนซึ่งนั้นทำให้ภรรยาเสริมต่อว่าอีกอย่างคือเจทำงานดึกเราจะต้องดูแลลูกตั้งแต่เช้าดูแลสัตว์เลี้ยงของปิ่นตั้งแต่6โมงแต่เจเนี่ยเพิ่งจะนอนตอนตี 4ก็เลยต้องมานอนห้องตัวเองก่อนรอบนึงออกมาหาเจทานข้าวกับเขาตอนตี 2ตี 4นอนต่อปฏิบัติตอนภารกิจเช้าซึ่งฝ่ายสามีเองเนี่ยยังเล่าอีกว่าทุกวันนี้ก็พยายามจีบให้ภรรยามานอนด้วยเหมือนตอนเป็นหนุ่มสาวนะถือได้ว่าแม้จะแยกกันอยู่คนละมุมแต่ความหวานนั้นก็ไม่มีเปลี่ยนกันเลยทีเดียวละค่ะซึ่งครั้งนี้นะคะทางด้านของทั้งคู่เองก็ได้เห็นค่ะเป็นโมเมนต์เมื่อไม่นานมานี้เมื่อล่าสุดนี้แม่ปิ่นได้โพสต์คลิปเจอลูกชายและว่าที่ลูกสะใภ้ซึ่งดูเหมือนว่าแม่จะปลื้มลูกชายคนโตมากเพราะว่ามีกอดกันกลมชนิดที่เรียกได้ว่าแก้มชนแก้มกันเลยทีเดียวพร้อมเขียนแคปชั่น Green Day ทางด้านพ่อเจเองก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าชื่นมื่นจะเป็นอย่างไรกับโมเมนต์นี้มาติดตามรับชมกันค่ะ